ให้แน่
พี่น้องเอ้ยเกิดมาก็ครั้งแรกที่ได้กิน
เอาแล้ว
ลาบแล้ว
สบายดี
ป้าดำสิลาบแล้วสู่กินมื้อนี้เนาะ ใครเคยกินพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ผักปลาปุกๆพอสิลาบแล้ว หลายเติบเลยเนาะป้าดำเนาะ ปลาพี่อะลุงกี้เอามา แต่ ก่อนมื้อบุญนั่น คันตาจาน ก่อนบุญหมอลำเลืองคิดเบิ่งหั้นแหละ น้ำกำลังต้มน้ำก็ได้ ยังอันนี้แม่
สลี
เอา ยังบ่เบิดจ้ะบ่ <coughs> ผัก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 ให้มันหมุนเนาะ ก้างบ่ป้าดำ
หึ
ก้างมันบ่ หนังมัน หนัง
กลางก็มีอยู่
น้ำฮอดนำไง
ยัง
ยังบ่
แม่ตำไม่ห้าเด้อแม่
โดย
ห้าลอยแค้นอยู่ตรงนี้
ผักปลายังสองมือ ดิแดง ที่แรกว่าสิลาบสดมันบ่ได้ติ
มันแหละมันเปื่อยปลาเป็นแข็งเป็นแข็ง
บ่แม่ต้องปลาอัน
ชุดๆนี่เอง
ปลาสดๆมาก็จัง
นั่นแหละจะปลาใหม่ๆแข็งๆน่ะ
อันนี้ปลามันมาใส่ตู้เย็นเมียนผัดบ่ได้ใส่ขี้
เฮาว่าเฮาเลี้ยงก็จะขายป่ามือมันเฮาออกมาจากบ้านฮะ
เนาะ
กองโฟมใส่อันท้ายรถ
เป็นกองโฟมเนาะแม่นแล้วแหละ
มันผักมันบ่ได้หึง มันปวด
โควิด นี่ก็ ขนาดอาบน้ำมันจักแม่นหยังโลด
เดี๋ยวขนาดแบบเอาแล้ว
พู้นอาบน้ำเด้อไก่
ไก่มาบ่
เดี๋ยว
งานกันเข้ามาหากัน ชวนลงหาน้องอีกได้อค่ะ เศร้าๆอ่ะ สู้สิไปตีกันน่ะบ่ <coughs> อาหารแลงพี่น้องมื้อนี้ เมนูเดียว
ผักอึ่งมื้อเช้านี่ก็เช้าเท่าไดเทื่อ
ผักอึ่งนั่นก็ได้
อย่างแล้ว บางคนปวดแขนนี่
ตายเบิดบ่
อึ่งใหม่ๆ
<coughs> นี่ซอนเป็นคนตำ
ข้าวคั่วมาใส่มาแล้วตำ ข้าวคั่วเกลือมาคั่วมาใส่ตำ
ปุกน้อยบ่ปุกน้อยมีบ่ บ่มีกระปุกใหญ่
เอาหาใส่เอาล้างมือก่อน
มาครับมา
บ่ได้ก็มาซ้ำ
ฝนตกบ่สั่นเนาะ
ตัวบทแซ่บมันจัง
ข้าวคั่วหมักพริก
เออพอเรื่องมันสิเพชรโพดเลย อันคือประดับเป็นแสกกับเทียนกระแดกก็ได้อันเพชร
รอแต่น้ำไฟเข้าห้อง รอน้ำเดือด มาปิ้งมันก็โพดไปทางใหม่เนาะ
นี่
กินข้าวคั่ว
ทางใครก็พูดกับมันนั่นได้เลย
น้ำบุกน้ำตาล
อันก็พดแล้วบอกก็พดแล้วเย็นอะไรเย็นเป็นต้ม
ยังจังน้อยแม่
เออเป็นต้มหัวมัน
อ้าว ต้มยังสั่น
ต้มหัว
ต้มน้ำละล่ะนี่
ต้มหัวมัน
บอต้มหัวมันอะไรแต่ว่าเย็นเอาพ่อแล้วต้มหัวมันต้มปลาอาหารเหรอ
ก็ได้ว่าต้มน้ำละล่ะ
เอาอะไร <laughs> ต้มหัวมันอะไรว่าเย็นเอาพ่อแล้วต้มข้างอาหารหัวมันกัน
ข้างหัวมันเหม็นคืนบ่ เผื่อน้ำมันสิมาเย็นบาดนี่
โยกเอาบ่เฮิงอะไรหรอก
คนเอาจักเครื่องครกบ่ต้องเอาหลาย หอมเลย
เนี่ยคือว่าปลาตองก็มี
จะลาบใส่กันบ่
คำจะลาบที่กระลาบเอามา
หัว
มีแตะก้อน ปลาตองอ่ะ
มันก็ก้อนเดียวหั้นแหละ
ก้อนเดียวก็
นี่นะใช่
ลาบที่กระลาขวไว้กิน
นี่
มันสิแซ่บบ่แม่ใหญ่
มันก็เบิดแซ่บมาแล้วปลาตองปลายังมันก็บ่ได้เป็นอย่างลาบใส่กันน่ะ มันก็แซ่บมาแล้ว
มันบ่ตีกันบ่
บ่
มันบ่แข็งกระเดอยู่บ่ปะนำ
มันสิแข็ง
มือใหม่จังลาบนี่
บ่แช่น้ำไว้
เอาออกเมียน
บัดเมื่อได้มันที่ลาบแบบแช่น้ำไว้มัน อ่อนมันอาจจะ
กะน่าสิแป้น ใส่น้ำพอดีแล้วมันสิอันนั้นน่ะ
พอมันสิ
กะเถาะ
พอลาบเบิดเอาเข้าไว้โลด มันมื้อนะจังนั้น
เหาะนี่ก็ได้แล้วโคกใหญ่ได้นี่เนี่ย
เอออันนั้นก็ปลาตองมาลาบขึ้นน้ำใช่ไหม
เอามาโจกก็ได้มาโจก
จังน้อยจังน้อยมันน้ำซุป
เออมันสุก
ยำปลาบ่สุกบ่
หัวปลาได้
โอ้เล่งแต่น้ำเลย
ที่แขกหัวปลาเอ็งเป้งหัวปลา ป้าเรียกป้ามาคือบ่เห็นกล้วยจ้ะ
นั่นแล้วลงไปก็เห็นแต่งัวไปปล่อยแต่งัวจะว่าทอนลักไปประจัก
ป้าขึ้น
อัน ป้ายังว่าในช่วยเขาตะเปลงเลย
จะว่า ตะเปปล่อยปะ
บ่เราบ่ปล่อยจักเทื่อ
บ่
แสดงว่าถอนลักไปแล้ว
มันทอนนักจ้ะ
ตะเปลงปล่อยกล้วยแล้ว
มักบ่ให้นัก
แล้วก็บ่ได้ไปชมมาเลย
อย่าให้กินอย่าให้กิน
ป้าน่ะพาไหนลงไปครับ ก็บอกไก่ลงไปปล่อยงัวมื้อเช้าเลย
แสดงว่าควายถอนลักไปแล้ว ยาแต่มันของนั่นแหล้ว มันก็ไปช่องมึง
กลับมากับสองโตนะบุย
แล้วเลยบ่ไปหาช่องมันก่อน
เหี่ยวจังไดโอ้ย ปลาดำยังบ่ได้โจกน้ำโจกในซะ โอ้ย แต่เวลาคน
หนาแล้วมันเป็นลักษณะนี้เนาะ
พ่ออะไรบ่ นี่แหละที่คำมาว่า ลาบแล้ว คนพี่น้องเอ้ยเครื่องคกผู้ใดยังสิยามานี่ ลาบแล้วตัวนึง
แล้วไปเลี้ยวหมอพอมีป่า
<laughs>
ไปปูกับขัวมาดู
หอมเนาะ
ข้าว
หอมแหละ
ก่อน
ก็ขูเอาลงนี่พี่น้องเอ้ยลง เจ้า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 ไปบักพองแสง ชินเอ้ยชิน
มันจะมาเมื่อนี่เลยเนาะ เรือตะโมโน
มันก็เย็นดาขึ้นแล้ว
โมจะหายหาไผบัดนี้ หายหาโมมี่บ่
คันหมออยู่ดีมีแห้งหมอก็บ่ถาม ปานใดดอกหาเงินกะ แต่เวลาบ่สบายเด้อ ถามไปเบิด
โอ้กระลุนหึงก็บ่ได้พี่น้อง
<laughs> อาจองตีบ่ดำ บ่ได้บ่
มันทรงเค็มเลยค่ะ
แต่ก็เจ้าข้างนี้
การพันบถนัด
<laughs>
แต่หน้าแต่ขางนี่
โควิด 18โควิด25
ก็จะมาไปซักอีกวะเนาะ
ซักแค่เฮ้ยเฮ้ยมันถือกินหมกม่วง
เต็งสิคอย่อมคารวะแล้วได้ทีนี่ น่ะเห็นบ่มันนะเฮ้ย
มันแต่นะมัน คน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  ลาบแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสีสันเด้ นี่แหละลาบแล้ว
หลาบเร็วพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ใส่หอมใส่หยัง เดี๋ยวใส่หอม หอมก็ลงเป็นใบแล้วเนาะ ว่าจังได๋
ลงเป็นใบก็ได้ มึงจะชนะไปจังหน่อย
ใส่น้ำให้มันจืดใส่น้ำลายเห็นได้ลายเด้พี่น้อง เหลือตัวหนึ่งมันหักเกินนะเนาะ โอ้
ลง
เอาน้ำใส่แล้วก็คนคนคน นี่คือเสียงคนแปลก
เต้งแล้วว่าโอ้ยกินอัน ก้อยอิ่มดอกกระเจียวด้วยนะซุ ใช้ไปแล้วตลาดเดิมมันปลาไหล
นี่บ่ทันเฟซอะ
บ่ให้แม่มองมีเมื่อยได้ตัวนะ
เป็ดนะสองแม่
จักตัวสองแม่
เป็ดสาวนะ มีสอง ตัวหนึ่ง15บ่ตัวหนึ่งห้าหก ลูกแม่หนึ่งนั่นเจ็ดตัวตายสอง
เป็นไอ้ปลาไก่นะผักละมาไปวน รถ บ่เข้าผักบ่เข้าผักนะยังหาหัวไข่เอาคือไปต้มในซุเอ้ยผู้เจ้ามีแต่ บ่ได้อยู่ คนเฮ้ยจำนี่เนาะ
แล้วแต่
มันใสเลยนี่
มาอับแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ปักเม้นลง เออยังบ่ได้ใส่ปักนัวเนาะ กำลังสิว่าตัก มาดูด้วย
บ่มันเอาจิกนำบ่ได้เด้มันอัน
มันติดบ่
มันสวยให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขามากินกันลำ ปากหน่อยๆนะ ไปเลย
จำพ่อค่อยจะมากินไว้ปานอันแบะกินหมักถั่วเนาะ
เลย อย่ามาใกล้มันได้มันกระโดดใส่ได้สิเลย
มันกินหญ้าพี่หมอคือกันได้ เก็บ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 
มะม่วง
กินมะม่วงแห่งชุดใจแหละ
ก็เราใส่เป็นใบหรือปะดำ มันจึงคัก ผักหอม ผักหอมลงแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย
แบบเร็ว
ลาบแล้วอีหละบางเนาะ
อืม
บ่กินบ่
อืมคุ้ม
กินพ่อใหญ่ได้แต่ยังน้อย เป็นหยัง
จางนะ กินไปแห้งก็กินหลวงกินเลย
ผักหอมลง หัว ผักบัวคันบ่มีผักอันนี้กันเนาะ
อืม
เดี๋ยวเสีย
ผักบัวใส่กระแสะคือกัน
บัว บัวบ่หอมโปะ โอ้ยแม่อันนี้กันเนาะเบิ่ง ไปพี่น้องไปละ